สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนเก่าครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหมายเก่าเนาะครับ หมายเดิมนี่ละ หมายหมัน <laughs> หมันปลาน้อยครับหมายนี้ มื้อนี้ผม สิตกระยะ 4.5 ลองเบิ่งเนาะครับเนาะเหยื่อก็จะเป็นไข่มดแดงครับไผ่เขียวเราครับผมตะขอเป็นเบอร์ 0.8 ของชินูครับตกแบบไม่ตาย ไข่มดแดงเอาไปนึ่งก่อนเนาะครับมันจังสิแก่นจังเสียบดีครับ แต่บ่ไปนึ่งนี่ เฮาเสียบน้ำมันแตกออกมันก็เหลือแต่เหยื่อมันเนาะครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับไปตกกันเลยครับผม อยู่ครับ ขาวอีแป้งครับผม วืดลงไปเลยปลาจอกหน่อยแน่นอนอีหลี โอ้ยยังไงมันหลาย แม่มันหลายพี่น้องปลาจอกหน่อย คือบ่มันกันเข้าปากเลยวะ
เนี่ย
มองมันมองกัน
ของดังก็จอบได้เลยเนาะ
เจ็บเปียกแล้วอย่าง
นะ
อยู่ปุ้ง
อู้
ปลาแตกสวดปลาซิวแตกสวดนี่
เดี๋ยวนี้ว่าที่ต้องการ
แบบนี้แหละ ปลากำมังครับไซปิ้ง เอ๊ะ ทำเหยียบขี้ ไหลงามคัก ปลาหยังล่ะนี่แล่นแล่นวนบ้าปลาจอกคือเก่า ปลาจอกแล้วพี่น้อง อยู่อีหลีบัดนี้
เออ
อยู่ปลาแตกสวดปลาหางแดงตีบัดนี้
แจ๋ว
แก้วแก้ว
แม่นตัวนี้ว่ากินคักว่านี่
ตัวนี้แล้วกินนะครับ
กินยาว่าเป็นหอก
ตะเพียนหางแดง
หอกใครอื่นเลย
โอ้ยใส่โคกไปขึ้นตีบัดนี้ อยู่บ่บัดนี้ปากมันสีกวะ
แป้งตัวนี้ว่ากินได้ไรวะ
จื้อว่าบัดนี้
เดี๋ยวดีกว่า
ขาวอีแป้งครับผมปลากระมัง
โอ้โห
เฮ้ยยืนใส่ขักใส่เนี่ยอุบัติ
ปลาสวนว่าใส่หมูปลาโจ้
หรือน้อยไปเนี่ยปลาไปเนี่ย
ฮะนี่ตัวงามอยู่ด้วยนี่ นี่ใส่ว่าปลาแตกสวดเบิ่งดิล่ะ เอาปลาทูครับได้ปลาทู
โอ้
อุ้ยปลาพ่มตัวนี้ อุ้ยปลาพ่มกับปลากระมัง โอ้ยตกปลาน้ำจืดได้ปลาทะเลพี่น้อง ได้ปลาทูครับ ปลาพ่มกับปลากระมัง ใส่ปิ้ง
ใจไปอยู่ซีเจียเพื่อนมาเปล่าบ่ได้อัดปลาจักตัว ก็ปีไก่
อ๋อปลาซิวไหม
นี่ว่าท่านไปเสีย ไปวันศุกร์
โอ้มันตัวนี้
ไม่ก็ใช้ต้องการอย่างนี้
นี่ตัวงามเลยนี่โน่ได้มั้นี่
เหี่ยไม่เหี่ยตัวใหญ่เนาะ ตัวง่ายโอ้
โอ้ใส่น้ำกันดิ
ว่า มันปากความนี่
โอ้นี่โอ้โน่ได้ลายตัวนี้ โอ้ พี่น้องมึงครับโคตรปลาเข็งครับผม ปลาเข็งซีพีอยู่ไงครับ ทั้งไงทั้งหนาผม ซ้ำฟ้ามือเลย ไปแป้งมาครับผม ก็หลังขึ้นมาเลยครับ อยู่ครับ โอ้โห ปลาขาวอีแป้งตัวมากครับผม ตัวนี้ผมก็พอแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวจะกลับบ้านกันครับผม ผลงานครับผม วันนี้ โอ้ยหมานครับพี่น้องมื้อ นี้ปลาใส่งามทั้งนั้นเลยครับ นี่ตัวงามครับมื้อนี้ ตัวงามๆง่ายๆเลยครับมื้อนี้หมานครับเสร็จไข่มดแดงคือเก่าครับผม จักไผพามันกินไข่มดแดง ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ